สวัสดีค่ะ พบกับมาลอนนะ วันนี้มาลอนก็มาเปิดรับเซอร์วิสอีกครั้ง เย้ <coughs> โอ้ยเสียงหาย ก็คือว่าถ้าใครอยากให้มาลอนทำอะไรนะคะ ก็มาเมนใต้คลิปนี้นะคะ อย่าง เอ่อ อยากให้ รับสกุชี่ของปลอมมาขาย หรือว่าอยากให้ร้องเพลง อยากให้เต้น อยากให้ทัวร์ อยากให้แบบ
ปรับใจ
<coughs> หรือว่า
โอเค
จะท้ามาแบบให้มาลองรับคำท้าอะไรอย่างนี้ก็ได้ นะคะ เอ่อ แล้วก็
โอ้โหมีไฟสิ
วันนี้เราก็จะมารับคำท้าด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวถ้าใครอยากให้มาลอนทำอะไรเมนที่ description box นะ จะเป็น Thailand Squishy Tag นะคะ อันนี้คือจะเอามากี่อย่างก็ได้นะ เอ่อ ซี อาร์ ก็เพชรไพลินทางมัทกุล
มาแล้วสิ
แล้วก็รับคำท้ามาจาก
ยังรู้ไม่ได้ว่ามีดีนะ
เพชรไพลินทางมัทกุลนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ จะเป็นสัตว์ที่มีในประเทศไทยนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจเน้นคำว่าสัตว์นะ
นี่มันชุดอะไร ที่ฉันอาบน้ำให้ค่ะ
ก็มีสามอย่างนะคะ
นี่เดี๋ยวนี้มานี่หรอก
จะเป็นแพนด้านะคะ
นี่ไงว้าวเป็นชุดที่สวยงามมากๆฉันแบบสวยกว่า
เป็นฮันนี่โทส
เออเออ สบายดีจังเลยได้ใส่ชุดนี้
บราวนี่ลายมานะ <coughs> แล้วก็จะเป็น ริลาคุมาเนาะ เพราะมันเป็นหมี <coughs> ข้อที่สองนะคะ อาหารที่มีในประเทศไทย สำหรับอาหารที่มีในประเทศไทยนะคะ มาลอนก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรนะคะ มันมีอาหารผลไม้แล้วก็ขนมอะไรอย่างเงี้ย เออ เดี๋ยวหาก่อนนะ มันก็มีหลายๆอย่างเนาะ ยกตัวอย่างมาสี่อันละกัน เป็นเต้าหู้นะคะ มีในประเทศไทยแน่นอนเลย แล้วก็เป็นปังแผ่น
ก็เขาก็มี ไม่มีค่ะ
ปังเนยสด
ไม่มี
มีในประเทศไทยค่ะ เลมอนมูฟ มีอะไรคะ ถึงมาแทรกคลิป มันมีในประเทศไทยนะคะ แล้วก็แพนเค้กนะ
สวยมากเลยอ่ะ ครับ ไปก่อนแล้วนะบ๊ายบายนะ
ต่อไปนะคะ ข้อที่สามนะคะ เป็นผลไม้ที่มีอยู่ในประเทศไทยนะคะ ก็มีหลายอย่างเหมือนกันเนาะ แต่ก็มาลอนก็ยกตัวอย่างมาเป็นสองชิ้นนี้นะคะ เป็นสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้จะมีในหน้าหนาวเนาะ ส่วนลูกพีชหรือว่าลูกท้อหรือว่าคั้นอะไรเงี้ย ก็จะหายากนิดนึงนะคะ เป็นแต่ว่าเอ่อถ้าเราจะเจอบ่อยนะคะ จะเป็นน้ำพันอะไรอย่างงี้เนาะ
อืม เอ๊ะ แล้วมันคืออะไรนะจ๊ะ นี่เหรอที่อยู่ในตู้นี้ก็คือ เออกุญแจหัวใจ
ต่อไปนะคะ ข้อสุดท้ายแล้วเป็นขนมนะคะ
ไม่ได้
ที่มีในประเทศไทยค่ะ บอกแล้วนะว่ามันต้องมี เอ่อ <coughs> ก็มีหลายอย่างนะคะในนี้ มีเป็นแยมโล คัพเค้ก
อันนี้เอาไปเลยจ้ะ
แยมโล เค้กโล
ของจริงหรือเปล่าเนี่ยของจริงสิ
เอ่อ วาฟเฟิล
ขอบคุณมากเลยนะ
โดนัท มาการองนะคะ
ของเศร้าเลย ก็เลยของจริงใช่ไหม
ยกตัวอย่างมา หลายอย่างมากเลย ก็สำหรับคลิปนี้หมดไปแล้วนะคะ ถ้าใครอยากให้มาลอนทำอะไรก็เม้นต์มานะคะ ทำอะไรได้หมดค่ะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้มาลอนด้วยนะคะ อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมกันนะ บ๊ายบาย